ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีปีหกแปดกับพี่ๆและเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับกับผู้นิยม นักสะสมและพ่อค้าพระเครื่องทุกท่านนะครับขอให้ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ หน้าที่การงานประสบผล อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคืนวันทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ผมมีพระเครื่องนะครับเป็นพระเครื่องที่น่าสะสม อีกวัดหนึ่งของหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็เป็น เป็น วัตถุมงคลที่มีการเล่นหากันมา มีการเล่นหากันมา นานแล้วต้องบอกว่ามีการเล่นหากันมานานแล้วนะครับก็คือหลวงพ่อเงินวัดขวาง นะครับหลวงพ่อเงินวัดขวางวันนี้ผมมีหนึ่งพิมพ์นะครับวันนี้ผมมีหนึ่งพิมพ์คือพิมพ์สังกัจจายนะครับผมมีหนึ่งพิมพ์เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับนี่ นี่นะครับ อ่า จริงๆว่ามีของวัดขวางเนี่ยมีทั้งหมด น่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์นิยมฐานสูงเนี่ยมีแยกเป็น เอ บี นิยมฐานสูงแล้วก็มีแป๊ะยิ้ม แล้วก็มีพิมพ์ขี้ตาแยกเป็นสองพิมพ์แล้วก็มีพิมพ์สังกัจจายแยกเป็นสองพิมพ์สอง สี่ หก เจ็ดพิมพ์มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพิมพ์ขี้ตาสองนิยมแยกเป็น เอ บี ฐานสูงสองสังกัจจายสองแล้วก็แป๊ะยิ้มหนึ่งนะฮะ นี่แล้วก็พระก็จะมีแบบมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับเป็นพระที่มีการเล่นหากันมานานนะมีการเล่นหากันมานานและราคาก็ยังไม่ได้แพงถือว่าไม่แพงมากๆเลยนะครับเป็นพระที่มีอายุแล้วก็ไม่แพงนะครับ นะ คนรู้ก็เก็บกันเยอะนะครับแล้วก็เป็นที่มีค่านิยมทั้งลูกศิษย์ที่อยู่ในไทยและต่างประเทศนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะครับวัดขวาง ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปก็เป็นชาวจีนนะครับเป็นชาวจีนที่มา มาเช่าไปมายกชุดไปเลยทั้งหมดเลยนะครับที่ผมมีไล่เดินเดินเช่าไว้นะครับเดินเช่าไว้เดินอะไรไว้แล้วก็โพสต์ลงไปก็มีชาวจีน นัดมายกไปทั้งหมดเลยหนึ่งชุดนะครับหลายหลายสิบองค์นะครับตอนนั้นหลายสิบองค์เลยทุกพิมพ์นะครับ ทุกพิมพ์วันนี้ผมมีพิมพ์สังกัจจายนะครับ ผมมีพิมพ์สังกัจจายแต่ไม่มีโค้ดนะครับไม่มีโค้ดนะ ผมมีมาแบ่งนะครับผมมีมาแบ่งปันได้มาทั้งหมดมีเจ็ดองค์นะครับวันนี้ผมมีเจ็ดองค์ นะเดี๋ยวจะค่อยๆให้ดูกันนะครับ นี่แล้วพิมพ์สังกัจจายเนี่ยที่ผมคัดซื้อนะครับ อ่าที่ผมคัดซื้อเนี่ย ผมจะดูองค์ที่ค่อนข้างที่แบบล่ำๆนะครับเอาพระฟอร์มล่ำๆพระหล่อเนี่ยครับพระหล่อเนี่ยคือมันไม่แน่นอนและไม่ตายตัวหรอกครับว่า บางองค์อาจจะมีฝ่อหุ่นแบบหุ่นฝ่อลงไปหรือว่าเล็กย่อมบ้างอะไรบ้างนะ มันมันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นพระหล่อโบราณนะครับคือพระหล่อโบราณมันไม่มีไม่มีคำว่าตายตัวนะครับคำว่าตายตัวน่าจะไม่มีนะครับ นะเพราะว่าแต่ที่ผมคัดเอาคือผมชอบเป็นฟอร์มพระล่ำๆอ้วนๆ คือ ปล่อยเช่าง่ายขายง่ายแล้วก็เวลาดูหรือว่าเก็บเก็บเนี่ยเวลาเอามาดูมันมันดูสวยครับดูสวยผมจึงคัดพระฟอร์มที่ล่ำๆนะฮะส่วนเรื่องของโลหะผสมเนี่ยมันก็ก็ไม่ยากนะครับผมว่าดูไม่ยากนะเพราะว่าโลหะเนี่ย มีมากมายหลากหลายชนิดนะครับแล้วแต่ว่าจะขึ้นแก่อะไรแบบไหนลักษณะไหนนะครับ นะเนี่ย บางองค์ก็เหลืองอมเขียวบางองค์ก็แดงบางองค์ก็เห็นไหมครับความไม่เข้ากันของโลหะต่างๆการผสมนะครับนี่โลหะแต่ละองค์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆคือพระแต่ละองค์ผิวพรรณวรรณะไม่เหมือนกัน เท่าที่ผมเท่าที่ผมเช่าหาซื้อขายมานะครับผมสังเกตดูคือความเหมือนกันนี่คือน้อยครับ คือน้อยพระไม่ค่อยเหมือนกันครับ น่าจะเกิดจากส่วนผสมนะครับมวลสารส่วนผสมต่างๆนะครับนะต่างๆเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไปอีกแบบนะครับบางองค์เนี่ยบางองค์ที่ผ่านการใช้ผ่านการสัมผัสนะครับเท่าที่ผมพบมา บางองค์ที่ผ่านการใช้ผ่านการสัมผัสเนื้อหานี่จัดจ้านมาก จัดจ้านสุดๆเลยครับนะโอ้โหเนื้อนี่แบบ ปึ๊กเลยนะครับนี่ ฮะ คือเลือกพระฟอร์มใหญ่ๆล่ำๆนะครับอันนี้เป็นวัดขวางนะครับอันนี้เป็นวัดขวางผมมีทั้งหมดนะครับเจ็ดองค์นะครับเพื่อนๆเจ็ดองค์นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดเจ็ดองค์ เป็นพระฟอร์มใหญ่ผมนะครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน บาท องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกองค์ไม่มีโค้ดนะครับเพื่อนๆไม่มีโค้ดนะครับถ้ามีโค้ดก็คือจะเป็นโค้ดมีการตอกตัวนะไว้ใต้ก้นนะครับทุกพิมพ์ถ้า องค์ไหนที่มีตอกก็คือตอกจะตอกเป็นตัวนะนะครับองค์ที่ไม่มีก็คือไม่มีนะครับก็เล่นกันไปตามนี้เนาะแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเห็นมีค่านิยมนะครับมีค่านิยมขึ้นมาพอตัวเลยนะครับหลายๆคนชอบเฟ้นหาพระมีโค้ดบ้างอะไรบ้างนะครับก็จ่ายกันแพงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนพระไม่มีโค้ดก็ยังคงเล่นหากันราคาเลทเดิมๆอยู่นะครับ ยังคงเล่นหากันเลทเดิมๆอยู่ นะแต่ แต่ในบางองค์ที่สวยๆล่ำๆหรือว่าเนื้อจัดๆจริงๆ บางทีก็ ขึ้นอยู่กับผู้เช่าเนาะบางคนก็จ่ายแพงเลยนะครับอย่างพวกพิมพ์ฐานสูงพิมพ์สังกัจจายเศียรเล็ก นะครับหรือว่าพิมพ์ ขี้ตาใหญ่พวกเนี้ย ครับ นี่นะลองลองลอง ลองพิจารณาดูนะครับนะผมนำมาแบ่งปันนะครับวันนี้มีเจ็ดองค์นะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ นะ นี่นะครับช่องทางการติดต่อผมก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยช่องทางการติดต่อผมที่นี่เลยนะครับ นะฮะ หากมีพระเครื่องให้เช่าให้เหมา ก็ยินดีนะครับยินดีนะครับผมยินดีรับเช่าและเหมานะครับนะ ลองทักไลน์แอดไลน์มาหรือติดต่อมาตามช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ นะนี่นะช่องทางการติดต่อ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอฝากสังกัจจายวัดขวางไว้นะครับพิมพ์เศียรโต รุ่นนี้เออรุ่นนี้ แบบนี้พิมพ์นี้คือเรียกพิมพ์เศียรโตนะครับนะฮะเนื้อหาก็แตกต่างกันไป นะครับ เจ็ดองค์นะครับวันนี้มีเจ็ดองค์ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ